ในคลิปวิดีโอตัวนี้เราก็จะมาทำการ test ตัวปั๊มนะผมครับของ อี เอ็กซ์ หกสิบ นะ ตัวนี้ก็ของ Hitachi เดี๋ยวเรา test ที่ port หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มตัว เอ สิบ วี ดี สี่สิบสาม เอส อาร์ หนึ่ง อาร์ อ่าเรา test ที่ port นี้กันนะฮะเราไปดูกันแรงดันเขา สองร้อยห้าสิบบาร์ผมสบายๆเลย นี่คือ port หน้านะผมครับแต่ test อีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เมื่อสักครู่นะเรา test port นี้ไปแล้วนะตัว main ปั๊มด้านหน้านะเดี๋ยวเราก็จะมา test ตัว main ปั๊มด้านท้ายตัวนี้นะตัว พี สอง ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ทำการ test แรงดันนะอันนี้ไม่มีรั่วซึมอะไร อ่าเราก็มา test ตัว พี สอง ตำแหน่งนี้นะผมครับตัวด้านท้ายของ main ปั๊มนะเดี๋ยวเราไป test กัน อ่าเราก็ทำการ test ครับ